ไม่ได้
ไม่งั้นเรา reload ลูก
ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
เป็นไงล่ะใครๆก็ว่าลูกซองยิงง่าย ลูกมันเยอะโดนที่ไหน
ไม่มีเด็กตั้งเป้าเลยไม่ไหวแล้ว
เอาอาร์ตทำหน้าที่หน่อยดิวิ่งหน่อยดิ
ผมไม่ว่าง
ทำอะไร
แล้วเดี๋ยวงานมาเลย
ฮัลโหลครับพี่
น่มีงานทันที
ฮัลโหลว่าไงครับ
โอเคคนต่อไป
ตกไปแล้ว
ต้องงั้นแหละไอ้เหรอที่
ไอเขาเออ
มีอะไรรับใช้ครับพี่ชายอ๋อได้วันไหน
โอ้ย
ใช่
โอ้โหไม่ทัน
พวกใครจะยิงเรา
วันนี้ไม่ทันแน่นอนอยู่เพชรบุรี
โอเคโหลดอันแรก
ดึกดึกดึกโคตรโคตรเปิดเช้าอ๋อเดี๋ยวเอาใบนี้ไปให้
ดูคิวเยอะ
เออใช่ของพี่
stage พี่หนุ่มที่คิวเยอะทุกปี
ครับ ไม่รู้ สี่ครึ่งมั้ง
สอนน้องนะคะ
เอาอยู่ดิ
สอนอยู่นะ
แนวปืนนะแนวปืนนะ
เดี๋ยวดูปืนก่อนพี่อะไรนะฮะได้
แนวปืนอย่าชี้ขึ้นฟ้า
เฮ้ยโอ้เลยวะ อาร์ โอ เต็มเนี่ย ครับดีนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
รถลูกลูกลูกทำไมทุกคนทุกคนคิดว่ามันใส่แค่แปดวะว่าแต่เขาเดี๋ยวกูนี่แหละ
เป็นไงฮะไม่โดน
คุณเล็งผิด
เอาใครยังไม่มั่นใจนะครับไปหาครูเบิร์ตเลยครับไปหาครูเบิร์ต
เอาคนเดียวพอครับ
แนวปืนแนวปืน
ไอเนี่ยไปลองประทับกับพี่เบิร์ตดู
ใครจะยิงต่อนะครับเมานี่ได้
ไม่ใช่ คือ
หรือถ้าไม่ใช้อันนี้เอาลูกปืนไปโยนทิ้งไว้สี่ลูก
ถ้ายิงถ้ายิงโดนเยอะเราต้องไปตั้งเยอะนะ
ไม่ไม่เป็นไร ถ้าไปยิงไม่โดน
ตั้งเป้าด้วย
ตั้งเป้าด้วย